นั่งกินเบียร์เพลินตำเปลือนี่ หลบไม่ได้เลยได้ เรือตั้งอยู่บนพื้นแล้วครับ น่าได้หลบต่อเช้าแล้ว ครับ น้ำลง น้ำลง โบ๋ลมบินนะครับ โบ๋ลมบิน ถ้าใครมาลงตรงนี้ลงได้เลยครับ หน้าบ้านตาวี น้ำลงกว้างเลยครับ ลงบายๆ เลยครับ ลงบายๆ เลย น้ำลงมันเย็นกว้างมาก แต่ผมน้ำไม่ได้หลบแล้ว เรือตั้งบนพื้นแล้ว ไปไหน ไปไหน จับนก เอ๊ะ ไหนนกอยู่ไหน เอ็ม น้องจะจับนกเออ น้ำลงเยอะเลยวันนี้ เอ็ม ไม่ไปเล่น ไม่ไปเล่นนะ ไม่ไปเล่นนะ เนี่ย น้ำมันมาเลย เมื่อวานจะเรียกว่า เมื่อวานจะ ได้ โอเค